วันนี้ผมจะรีวิว Honda Civic ตัวใหม่ล่าสุด และในวิดีโอนี้ผมจะ discredit บี เอ็ม ดับเบิลยู และ Mercedes-Benz
นี่ไม่มีเหตุผลที่จะไปเล่น A-Class กับซีรีส์สองนอกจากแบบเอออยากได้ The Brand
แบรนด์ ใช่
เออ
ส่วนบิลเขารำคาญเสียงยาง
ชาร์จเสียงยางดังชิบหาย
และ Honda กำลังท้าทายคุณอยู่
เขากำลังวัดใจคุณอยู่ครับ ถ้าเกิดว่าในขณะที่เขาไม่มีแอร์หลังเขายังขายได้ เขาก็ขายต่อไป
สำหรับ Honda Civic ตั้งราคาชนกับคู่แข่งเลยครับ เริ่มต้นที่ เก้าแสน กลางๆ และจบที่ล้านสองมีทอน ซึ่งโดยรวมจะท้าชน Mazda สาม วัดส่วนต่างกันแค่เงินทอนเท่านั้นครับ แต่ Toyota Corolla Altis จะเริ่มถูกกว่านิดหน่อย และตัวท็อปจะจบถูกกว่าแสนหนึ่งครับผม
อ่ะ มา อัตราเร่ง Civic มาลอง สาม สอง หนึ่ง ร้อยแล้ว
ห้าแรงม้า
ห้าแรงม้าที่มากกว่าเดิมครับ คือมันก็ไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นว่า boost มันเพิ่งอัดเข้ามา คือมันมันค่อนข้างเนียนอยู่นะ ไอ้ speed ศูนย์ถึงร้อยหรือว่าร้อยถึง สอง เอ็กซ์ เอ็กซ์ เนี่ย ไม่เคยคาใจกับมันแล้วกัน
ใช่ เพราะว่า
เออ
เออพอมันมีเครื่องเทอร์โบมันมี torque ออกมาจากทุกย่านรอบเลย
เออ คันเร่งก็ อ่ะ ในโหมด Econ ในโหมด normal โหมดสปอร์ตอะไรก็ช่างอ่ะ ตอบสนองดีนะ
ตอบสนองดี แต่มันจะไปติดเรื่องเกียร์ ซี วี ที นิดนึง
ใช่
คือตอนแรกที่ขับในสนามมาตอนแรกนึกว่าเป็นที่ turbo lag
อืม
แล้วก็มาลองขับบนถนนปกติอะ turbo lag มันแทบไม่มีเลยนะ
ใช่
คือ Honda ทำ turbo lag น้อยมากๆ อันเนี้ย
น้อยมาก
ดีดีมาก Honda มีการปรับไอตัวเกียร์
ใช่
ซี วี ที ให้มันมีแบบเป็น shifting ให้ feel คล้ายๆกับเกียร์ torque converter แล้ว
อืม
แต่ก็คือมันยังไม่ downshift ให้ แต่ก็
ก็
ปัญหาเรื่องนี้ก็คือมาตั้งแต่ gen ที่แล้วละ
ต้องเปลี่ยนสายพานเป็นโซ่เหมือนโตโยต้าซูบารุใช่ไหม
อ่า เหมือน Toyota กับ Subaru ใช่
เอ อ
ก็น่าเสียดาย แต่คงสำหรับคนทั่วๆไปแล้วอ่ะ คือคุณไม่ได้ไปขับคันนี้ในสนามหรอก
แล้วก็เรื่องอ่ะช่วงล่างนุ่มมาก แบบว่ามันเป็นช่วงล่างที่ใช้ชีวิตประจำวันได้แบบทุกวันจริงๆ คือวันที่ไปรับรถออกมาใช่ไหมขับมาจากบางนาไปถึงนครชัยศรีอะคือไม่เหนื่อยเลย
ช่วงล่างแบบเนี้ยเมื่อก่อนรถญี่ปุ่นไม่มีแบบนี้นะห้าปีที่แล้วสิบปีที่แล้วคือหาแบบนี้ไม่มีเลย
ใช่
อันเนี้ยคือแบบอันนี้คือจะใช้คำว่าแบบเทคโนโลยีของรถญี่ปุ่นมันเริ่มตามรถยุโรปทันแล้วได้ไหมเรียกพูดอย่างนี้ได้ไหม
เห็นภาพนะ เห็นภาพเข้าใจนะ
เออมันเริ่มมันเริ่มตามทันแล้วอ่ะ
ไม่คือพอพอพูดอย่างนี้ใช่ป่ะ คือตอนนี้รู้สึกว่าไอ้พวกรถยุโรปขับหน้าเล็กๆอ่ะ ถ้าไม่เอาแบรนด์อ่ะ คือ Civic นี่คืออยู่ได้แล้วอ่ะ
ใช่
ทั้งเรื่องความเร็วใช่ไหม
อืม
ทั้งเรื่องช่วงล่างและทั้งเรื่องเทคโนโลยีการใช้งานเรื่อง option ก็ครบกว่าพวกรถยุโรปคันเล็กๆอ่ะ
อืม
คือตอนนี้ไม่มีเหตุผลที่จะไปเล่น A-Class กับซีรีส์สองนอกจากแบบเอออยากได้ The brand
ใช่
เออจริงๆซีเรียส
แล้วบางคนบางคนอาจจะอ้างเรื่องของความปลอดภัย
อืม
ต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวนี้ Euro NCAP ห้าดาวหมดแล้ว
ถูกต้อง
ยุโรปก็ Euro NCAP ห้าดาว ญี่ปุ่นก็ Euro NCAP ห้าดาว
ใช่
มีแค่บางแบรนด์
คือบาง <laughs> เออเออเออ
แปลกๆที่ที่ผลิตใน <coughs> เรื่อง
เรื่องสุดท้ายเลยที่อาจจะต้องติกันจริงๆ คือเรื่องเสียงและการสั่นสะเทือน
ใช่ เอ็น วีเอช
ที่ เอ็น วี เอช เนี่ยต้องอาบอกค่ะสำหรับคนที่ไม่รู้แปลว่าเสียงและการสั่นสะเทือน noise
Noise Vibration Harshness
vibration harshness เออคือความหนักของเสียงและการสั่นสะเทือน คือมันมีเสียงในห้องโดยสารเนี่ยทั้งเสียงยางและเสียงลม
โอ้โหเสียงเครื่องดังมาก
เสียงยางชัดไหม
ชาร์จเสียงยางดังที่
<laughs> คือในความเร็วประมาณแบบ แปดสิบ ขึ้นไปอ่ะ เรื่องเสียงยาง เรื่องเสียงลมอ่ะ มันมันค่อนข้างชัดเจนแล้วอ่ะ แล้วแล้วแล้วมันจะไปบานอยู่ประมาณแถวแถวร้อยยี่สิบอ่ะ ที่มันที่มันหนักที่สุดจริง ๆ อ่ะ
อืม
คืออย่างนี้เนี่ยอาจจะยังพอเหลือ space ให้ไปเล่น Mazda สามป่ะ
ใช่ ถ้าถ้าแบบคุณให้ความสำคัญกับเรื่องเรื่องเนี้ย
เออ Mazda สามก็ยังมีinterior ที่ดีกว่า แล้วก็เครื่องเสียงที่ดีกว่า คือการเก็บ
สุนทรียภาพในการขับขี่ดีกว่า
สุนทรียภาพในการเดินทาง คือมันดีกว่า มันน่าจะยังดีกว่า Civic เยอะพอสมควร
เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันถึงเรื่องภายนอกของคันนี้ดีกว่าครับ
ลุคโดยรวมนะ รู้สึกว่า มันดูไม่เรียกร้องความสนใจเท่ารุ่นเก่า เพราะว่าพวกเส้นสายพวกอะไรเงี้ยมันดูเนียนเข้าไปหาตัวรถ มันจะไม่มีเหมือนแบบความเป็นกันดั้มหรือว่าความเหมือนคล้ายๆรถแต่ง หรือรถที่สามารถไปแต่งต่อได้พอพอนึกออกไหม
ใช่ ใช่
มันไม่แบบมันไม่อาจจะแบบเอกลักษณ์
ใช่
เมื่ออยู่บนถนนเนี่ยอาจจะไม่ชัดเจนเท่ารุ่นที่แล้ว
ไม่เด่นเท่ารุ่นที่แล้วแน่นอนแต่ส่วนตัวเลยผมชอบ
ไม่เด่น ไม่เด่น
gen ที่แล้วมากกว่า แต่คือข้อดีของ
เออ
gen เนี้ย มันดูมีความเป็น Accord มากขึ้นด้วยถูกไหม
ใช่ไม่มันดูมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น อายุของตัวรถเมื่อเทียบกับรุ่นที่แล้วดูสูงขึ้น ในทางที่ดีด้วย
ในทางที่ดี
เพราะว่าเหมือนรู้สึกอย่างเงี้ยถ้าขับคันนี้ไปทำธุระรู้สึกดูสุขุมกว่า เออ ไม่ไม่เหมือนแบบเด็กๆ ขับไปหาทำอะไรกับผู้ใหญ่อะไรเงี้ย
ใช่ไม่เหมือนเด็กมหาลัย
เออ ไม่เหมือนเด็กมหาลัย
การที่ Honda เนี่ยเขาทำลายพวกเส้นสายแบบกันดั้มพวกนั้นมา
อ่าฮะ
มันได้ความ aerodynamic มากขึ้นด้วยไอ้พวกจุดต่างๆ
อืม
อะไรเงี้ยเขาดีไซน์ให้มัน aero มากขึ้นด้วย อย่างเช่นนี่หูข้างเดิมอยู่ตรงเสา A ตอนนี้มาอยู่ตรงนี้แล้ว
อยู่ข้างล่างแล้ว
แล้วเขาติด vortex generator ตรงนี้ไว้ด้วยเพื่อ
ก็คือ
ทำให้
กันเสียงลมอุดอู้
ช่วยลด wind turbulence แล้วก็ Honda เนี่ยบอกว่าแบบ Honda เรียกว่า character line แล้วอีกอันนึงเรียก belt line ขยับลงมา
อืม อืม
แล้วคราวนี้เขาทำให้กระจกใหญ่ขึ้นทัศนวิสัยดีขึ้นเนาะ
อืม
แล้วก็โดยรวมเนี่ยตัวรถมันจะดูเตี้ยลงแต่ตัวรถมันไม่ได้เตี้ยลงเพราะขนาดคันนี้แม็กสิบเจ็ดนะ
ใช่
มันดูใหญ่กว่า สิบเจ็ด อาจจะด้วยสีดำ
มันดูคล้ายๆสิบแปดเอออาจจะเพราะสีดำก็
ใช่มันดู อืม
แล้วแต่ละกัน เพราะว่าถ้าใครบางคนที่ชอบอะไรที่มันดูโฉบเฉี่ยว
โฉบเฉี่ยวอันนี้
เออ หรือเด่นกว่านี้ก็อาจจะชอบรุ่นเก่ามากกว่าเออ
ใช่ ชอบ
แต่ส่วนตัวเองผมก็ก็คิดว่ามันก็เป็นอีกทิศทางหนึ่งก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็ลองเลือกกันดู แล้วก็มาดูด้านท้ายของเจ้า Civic เอฟ อี นะครับผม ก็เหมือนเดิมครับ รู้สึกว่าเหมือน Accord เก่าแล้วกัน อาจจะด้วยไฟที่ดวงค่อนข้างใหญ่ มันทำให้ข้างหลังเนี่ยอาจจะดูไม่โฉบเท่าแล้วกัน
ถ้าไฟมัน sleek กว่านี้ใช่ไหมแล้วเส้น
ใช่มันเลี้ยวกว่านี้
แอล อี ดี มันคมกว่านี้นะ แล้วก็แบบไอ้พื้นที่กระจกตรงเนี้ยมันน้อยกว่านี้
เออ ใช่
น่าจะสวยขึ้นเยอะ
น่าจะสวยขึ้นเยอะ
นะมันรู้สึกกลมกลืนกับรถคันอื่นไหมถ้าถ้าจะว่างั้นได้ไหม
ก็กลมกลืนกับ Accord อะใช่
อ่ะโอเค
เออ ก็อย่างที่ว่ามันมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น แล้วก็ที่ add มาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องสปอยเลอร์
ในตัว อาร์ เอส เท่านั้นปะ
ในตัว อาร์ เอส ที่ดีอีกอย่างก็คืออ่ามีปลายท่อออกคู่ซึ่ง
ปลายท่อคู่
ออกจริง
ออกจริงไม่ปลอมเหมือนพวกเยอรมัน
ออกจริงไม่ปลอม รถยุโรปจะเป็นท่อเป็นเป็นงวงช้างลงมา แล้วก็มาแปะโครเมียมหลอกๆไว้ด้านนอก
ท่อพอมันไม่ออกตรงกลางอ่ะ
อืม
เวลาคุณเปิดใช้ฝาท้ายอ่ะมันจะไม่ร้อนขาใน Civic Hatchback ที่เราเจออ่ะเราพบปัญหาที่ว่า
ใช่แต่ตัวเซดานก็ไม่เป็นไง
ตัวซีดานไม่เป็นเออมันจะมันจะร้อนขานิดแต่แบบท่อคู่ออกแยกซ้ายขวาอย่างเงี้ยดีกว่าอ่ะฝาท้าย
ฝาท้าย เปิดออกมาปุ๊บ
เป็นสปริงโหลด
เป็นสปริงโหลด
แต่ไม่มีคลิกไม่มีเตะเปิดนะ
ไม่มีเตะเปิด ไม่มีระบบไฟฟ้าใดๆทั้งสิ้น พื้นที่ก็โอเคสำหรับรถ C segment ถือว่าดีด้วยบางบางจังหวะ แต่ว่าอีกแล้ว น่าเสียดายที่พับเบาะไม่ได้ อันนี้ขอบ่นอีกรอบนึงว่าไม่ชอบจริงๆ รถที่พับเบาะไม่ได้ ก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน รถบางแบรนด์คือบางคันเนี่ยที่พับเบาะไม่ได้ มันฆ่ากลุ่มลูกค้ากลุ่มหนึ่งออกไปได้เลย เช่น นักกอล์ฟหรือว่านักเซิร์ฟ เออเขาอาจ
หรือคนที่ส่งของเยอะๆ
เออ หรือคนที่ต้องส่งของเยอะๆ ซึ่งตอนนี้เนี่ย เราจะเห็นว่ามี bracing อยู่ข้างหลังแทน
อืมเป็นเหมือนค้ำเป็นเหมือนคานค้ำ
ใช่ ก็อาจจะช่วยเรื่องการทรงตัวการขับขี่นิดนึง
ขับขี่นิดนึง Honda ก็อาจจะมาอ้างว่าเอ้ยเราติดคานตรงนี้ไว้ก็เลยพับเบาะไม่ได้แต่เดี๋ยวดูตัวแฮชแบ็กเดี๋ยวดูพับได้แน่นอนพับได้แน่นอน
ไม่ เดี๋ยวดูตัวแฮชแบ็กพับได้แน่นอนใช่ แล้วก็วัสดุข้างในว่าเป็นไง เหมือนกับรุ่นที่แล้วไหม ข้างบนก็ยังไม่มีแผ่น
ข้างบนไม่มีแต่ตรงนี้มี
อ่า มี
ถึงแม้ว่าวัสดุพวกนี้อาจจะรู้สึก cheap flimsy นิดนึงนะต้องให้
อือฮึ
Honda อย่างหนึ่งนะเขายังใส่ยางล้ออะไหล่
อืม
อืมเป็นใช้ชั่วคราว
ใช้ชั่วคราว
ซึ่งเดี๋ยวนี้ไปใช้ไอ้พวกชุดปะยางหมดแล้วคือมันประหยัดต้นทุนของเขาด้วย
ใช่
เออแล้วเขาก็อ้างได้เอ้ยฉันเอาน้ำหนักออกตั้งสิบยี่สิบถ้าถ้าล้อแตกหรือยางแตกต่างจังหวัดนะคุณจะอยากมี
ไม่ขี้เกียจ อยากมีชุดแบบนี้
อยากมีชุดแบบนี้
ติดไว้กับตัวอุ่นใจกว่าเยอะ
ใช่อุ่นใจกว่าเยอะก็เรียบร้อยเนาะข้างหลัง
ก็ เรียบร้อยไม่มีอะไรแล้ว
ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าเข้ามา
ข้างใน
ของ Civic
ของ Civic เอฟ อี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม เอาอย่างแรกเลยที่ผมชอบเลยเนี่ยก็คือไอโซนคอนโซลหน้าตรงนี้ครับผม จอ Infotainment เนี่ยไม่เคยเข้าไปอยู่ในแดด มีการถอยเข้ามาใกล้มือมากขึ้น และจอเนี่ยยังคุณภาพดี ถึงแม้จะไม่เคยอยู่ในแดด ไม่จำเป็นต้องไปสู้แสงกับแดด ก็ยังมองเห็นชัดชัดเจนทุกอย่าง การแบ่งเมนูเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีและง่ายมากๆ ถ้าเราเห็นแถบข้างบนเนี่ยก็จะเป็นส่วน connection ของมือถือ และตรงกลางเป็นเมนูกลาง และข้างล่างเป็นเมนูเฉพาะใน Infotainment เท่านั้น
อืม
เท่านั้นยังไม่พอยังมากับ Wireless Apple CarPlay ด้วย
Lexus อี เอส สองพันยี่สิบสอง ยังไม่มี Wireless CarPlay เลยนะครับ
เพิ่งมีมาให้ เออ
อ่า ไม่เป็นไรต่อ
ใช่ อ่ะ ทีนี้เนี่ย มันก็เป็น Wireless CarPlay แล้ว มันก็ต้องมาคู่กับที่ชาร์จ Wireless ด้วย ซึ่งเป็น combo ที่ดีมาก ๆ ครับผม เพราะว่าสายรุงรังเนี่ยหายไปหมดเลย
ถูก
อืม
Honda บอกว่าไอ้ตรง Ridge ตรงเนี้ย
อ่ะฮะ
เขาดีไซน์มาให้คุณ
ให้พักมือได้
พักมือตรงเนี้ย แล้วก็ใช้ทัชสกรีน
กดใช้ ใช่
ซึ่งเราก็ไม่ชอบทัชสกรีน แต่ไอ้ตรงเนี้ยมันทำให้มันใช้งานสะดวกขึ้น เพราะอย่างใน
ใช่
S-Class ที่มันใหญ่เกินไปมันไม่มีที่วางมือแล้วมันกดยาก
อืม ใช่
กดยากกว่า Honda คือ
แล้วเมนูซับซ้อนด้วย
เมนูซับซ้อนด้วย
อันนี้ไม่ซับซ้อนมีแค่สองหน้าจอ
ง่ายมากใช้ง่ายมาก
ชัดเจนง่ายมากๆ
ยกนิ้วโป้งให้
อันนี้ถือว่าทำออกมาได้ดี
อันนี้ถือว่าทำได้ดี
ก็ยอมต้องยอมรับแล้วแหละว่ามันเป็นทัชสกรีน แต่ว่ายังยัง Honda ยังไม่จบเรื่องงานประกอบ คือโอเค ลองโยกคอนโซลกลางแล้วก็ขยับนิดหน่อยไม่แย่มากเหมือน ซี อาร์ วี ที่เคยรีวิวกันไป แล้วก็อีกอย่างที่พรีเมียมขึ้นมาเนี่ยก็แถว control แอร์ ซึ่งการกดสวิตช์ หรือว่าการบิดลูกบิดเนี่ยโหแบบรู้สึกดีมากๆเลย แล้วก็มีชั้นแบ่งเหมือนว่าโซนตรง
ใช่
honeycomb ตรงเนี้ยมันแบ่งระหว่างจอข้างบนกับตรงแอร์เนี่ยทำให้เรารู้ว่าจะปรับแอร์เนี่ยไปโซนไหนจะปรับจอในโซนไหนได้ง่ายขึ้น มันไม่ตีกันเอองานออกแบบมันไม่ตีกัน แล้วก็ที่ชอบอ่าเป็น impression อย่างสุดท้ายเนี่ยก็คือในนี้เนี่ยไม่มีวัสดุสะท้อนแสงให้แสบตา อย่างรถยุโรปเนี่ยชอบกันมากเลยอะออดี้เนี่ยหนักสุดก็คือมีแผงวางใช่ไหมพอแดดลงปุ๊บยิงแสงเข้าตาเราปั๊บในนี้ไม่มีแสงรบกวน งั้นเอาว่าบิวเนี่ยไปดูมาว่าเขาออกแบบมามีเจตนายังไงบ้าง
จริงๆ
คือมันดีขึ้นเยอะจริงๆ มันดีขึ้นเยอะจริงๆมันดีขึ้นเยอะจริง
ใช่ใช่มันดีขึ้นเยอะจริงๆ คือคอนเซปต์ของ
ๆ อืมอืม
Honda Honda โยนคอนเซปต์ให้ดีไซเนอร์กับวิศวกรของ Honda เลยบอกว่า
อืม อืม
เอาคอนเซปต์ของ Good Morning
อือฮึ
แบบแบบ แสงยามเช้าที่ตกลงมาแล้วแบบมันรู้สึกอุ่นใจกำลังจะกินครัวซองกับเอสเปรสโซ่หนึ่งช็อตอะไรอย่างเงี้ยเป็นที่มาของคอนเซปต์ตรงนี้
อืม อืม
แล้วก็ดีไซเนอร์เขาก็เลยบอกว่าเออถ้างั้น Good Morning เนี่ยมันคือสิ่งเล็กๆ น้อยๆ หลายๆ อย่างรวมกัน
อือฮึ
ที่ทำให้มันเป็นความรู้สึกที่ดี
อือฮึ
ก็ ไม่ว่าจะเป็นหนังพวงมาลัยตรงนี้
อ่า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 เห็นด้วย
จอตัวใหม่ที่มันจะมี welcome screen ที่ก็รู้สึกถึงกลิ่นอายของ
อืม
Good Morning อยู่นิดนึง
อือฮึอือฮึ
การลงรายละเอียด detail อย่างเรื่องพวกสวิตช์แล้วก็ปุ่มต่างๆ ที่มันกดแล้วรู้สึกดีขึ้นเนี่ย
อือฮึ
มันก็เป็นหนึ่งในนั้นเนาะ
ก็คือเป็นการยกระดับคุณภาพที่ไม่ได้แค่แบบยัดเกี่ยวกับเรื่องของวัสดุพรีเมียมเข้ามา มันยังมีเจตนาการออกแบบ
ใช่
เข้ามาช่วยด้วยว่าเออเขาอยากให้ตรงไหนใช้แล้วรู้สึกยังไง
ใช่
ไม่ได้แค่โยนปุ่มเหล็ก โยนอะไรอะไรซีซัวอย่างนี้อืม
ใช่ใช่อีกอย่างหนึ่งที่ที่ Honda โยนโจทย์ไปให้ก็คือเขาต้องการ clean up ห้องโดยสารด้วยไอ้พวกเขาต้องการ
อืม
minimize พวกปุ่มอะไรพวกเนี้ย Honda ใช้คำว่า interior noise
อือฮึ
noise ในที่นี้
ความยุ่งเหยิงแปลว่าความยุ่งเหยิง
เออ noise ในที่นี้หมายถึงแบบความแบบความเออความยุ่งเหยิงความรกอะไรเงี้ยอืม
นั่นแหละ ความรกอ่ะความรกความยุ่งเหยิงซึ่งไอ้ความรกความยุ่งเหยิงเนี่ยจริงๆไม่ชอบรุ่นที่แล้วอย่างหนึ่งไม่ชอบอย่างแรงเลยคือการที่มันแบ่งคอนโซลสองชั้น
ใช่
แล้วก็มาทำให้เราลากสาย <laughs> เขาเรียกอะไรสาวสายไฟอะไรซีซัวขึ้นมาอย่างเงี้ยตรงนั้นอะไรแบบนั้นเนี่ยมันหายไปแล้ว
อืม
อย่างปุ่มพวงมาลัยอ่ะก็ไม่มีปุ่มพลาสติกแบบ Tupperware ตลกตลกมาแล้ว จอในรุ่นนี้ก็ไม่ได้แหงนขึ้นไปรับแสงจอเรือนไมล์อย่างเงี้ยเมื่อก่อนจะเป็นขีดสีแดงใช่ไหม
อืม
เออแต่เนี้ยเป็นแถบเหมือนแถบ
ของใน Audi รุ่นก่อนปรับ
เออ
minor change
คล้ายๆว่าเป็นแถบขาว เป็นไฟขาวนวลตา
อืมเป็นเหมือน
ให้ให้อารมณ์เหมือนรถยุโรปเมื่อประมาณ สี่ห้า gen ที่แล้วแล้วกัน เออเจดีกว่าสมัยนี้บางคันด้วย ในจอวงซ้ายเนี่ย ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง entertainment infotainment ต่างๆเรื่อง
อืม
มือถือวิทยุบลูทูธอ่า Apple CarPlay เห็นใช่ไหมชัดเจนเนาะ
อืม
แล้วก็ด้านขวาเนี่ย มันก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอ่าการขับขี่ driving information พวกอัตราสิ้นเปลือง trip computer
อืม
อ่ะแต่ว่าถ้าเกิดใคร อันนี้เนี่ยที่เถียงกับบิวนิดนึงคือเรื่องความชอบของตัวดีไซน์หน้าปัดในเมื่อมันเป็นดิจิตอลแล้วเนี่ยเราสามารถปรับได้ตามใจชอบแล้วกันซึ่งเป็นเรื่องที่ดีทำให้คนไม่ทะเลาะกันว่าจะเอาแบบไหน
อืม อืมอืม อืม
อ่ะเรื่อง gauge design เนี่ยก็สามารถตั้งได้เป็นวงกลมหรือว่าจะเป็นบาร์ซ้ายขวา ซึ่งอ่ะขออธิบายความชอบสิอธิบายความชอบสิ
ซึ่ง ในรถแข่งเนี่ยไอตัวแบบเนี้ยมันจะมันจะไม่ขึ้นตรงๆแบบนี้มันจะขึ้นแล้วก็ไปทางขวา
อืม อืม อ่าอืม
แต่อันเนี้ยเขาไม่ได้ทำมาให้มันเป็นสไตล์รถแข่งหรอก
อืม
บิวว่ามันทำมาให้มันเหมือนกับ showcase ไอ้พวกระบบ traffic recognition
อืม
อะไรต่างๆนานาพวกนี้
คือเข้าใจเข้าใจแล้วก็คือเขาจะเปิดพี่เปิดพื้นที่ตรงกลางให้มากขึ้น
ใช่
ให้มันดูตรงกลางดูไม่รกเขาจะได้โชว์ระบบ
ใช่
sensing แต่ว่าถ้าถามผมผมก็ยังชอบแบบวงกลม
อืมใช้วงกลมดีกว่าอ่านง่ายกว่า
ใช้วงกลมอ่านง่ายอ่านง่ายมันจะได้ดูดูเหมือนรถทั่วไปแต่อันนี้ก็ถ้าใครอยากได้พื้นที่ตรงกลางที่เปิดกว้างขึ้น
อ่านง่ายกว่า อืม
เออก็ก็ก็มาใช้แบบ bar design ก็ได้
โอเค
แล้วที่ดีอีกอย่างนึงก็คือ Honda สามารถแก้ในสิ่งที่รถยุโรปสมัยนี้แก้ไม่ได้ก็คือเรื่อง Piano Black ข้างใน ซึ่งมันจะเป็นเขาใช้กันทั้งคันแล้วเดี๋ยวนี้แล้วก็มันก็เป็นรอยง่ายมากๆอ่ะ
ใช่
Honda เขาแก้ยังไงวิว
Honda จริงๆ ตรงเนี้ยก็จะเป็น piano black ตอนแรกเนี่ย
อืมอืม
แล้ว Honda ก็บอกเฮ้ย มันเป็นจุดที่มือเราโดนบ่อยๆ
ใช่
เขาก็เลยเอา machine มา milling ให้มันเป็นลายเหมือนคล้ายๆกับคาร์บอนไฟเบอร์
อืม เหมือนคล้ายๆเหมือนรอยสักสักลงไปใช่ไหม
เออ เป็น milling ใน press kit อ่ะมันบอกว่าอันเนี้ยเป็นเออเขาเรียกนะ piano black นะ
อือฮึ
แต่คือผิวสัมผัสพอมันโดนไอ้
อืม
milling ตรงนี้ไปแล้วมันมันไม่เหมือน
อืม
piano black เขาไม่ได้พยายามทำเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะ บอกก่อนบางคนมาขึ้นมาถึงเฮ้ยทำไมเป็นลายคาร์บอนปลอม
อืม
นบ
no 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 no
ไม่ใช่คาร์บอนไฟเบอร์แล้วก็เบาะคือรุ่นที่แล้ว
ไม่ใช่คาร์บอน เบาะ
support มันน้อยแล้วกัน
มันมันมันบานออกมันเป็นบานเออ
อ่ามันบานออกมันเหมือนนั่งโซฟา
อ่าโอเค
แล้วผมอยากให้มันมี support มากกว่านี้
เข้าใจ
อืมซึ่งตัวนี้ก็
อืม
Honda ก็ไป
ใช่ ในขณะอืม
Honda Honda เรียกว่า stabilizing seats
stabilize แต่ว่าทำให้นิ่งคงตัวแล้วกันอ่าอันนี้เอาโอเค
อืม
ก็ถือว่าตอนขับก็ถือว่าคงช่วยนะ ช่วยช่วยคุณเยอะแล้วกัน
ใช่เพราะเราไปลง track มา
ใช่ เราไปลง track มาแต่ก็ถามว่าหลายคนอาจจะกลัวมันบีบ มันไม่บีบนะ มันไม่บีบแย่ขนาดนั้น
ไม่บีบไม่บีบ
มันยังเป็นเบาะที่นั่งทุกวันได้ โดยที่ให้ support ตัวหลังเราเนี่ยจะได้ไม่โคลงเคง ถือว่าดีมากๆ ถ้าจะให้พูดโดยรวมแล้วเนี่ย คือมันอาจจะไม่เหมือนงาน craft เท่า Mazda แต่ว่าคุณภาพชีวิตทุกอย่างในนี้ถูก
อืม ดีขึ้นเยอะ
อัปเกรดขึ้นแล้วในจุดแต่ละจุดต่างๆเนี่ยไม่ยุ่งเหยิง คือตรรกะที่มันใส่เข้าไปในการดีไซน์มันออกมาให้เราสัมผัสได้เลยว่าเออเขาตั้งใจทำ
ใช่ ใช่ ถูก ถูก
interior คันนี้มากกว่าคันเก่าเยอะมากๆ
ใช่
แล้วมันดูแบบ up มาจากรถตลาดที่ยำส่งขายยำส่งขายเงี้ย ออกมาเป็นรถที่เป็นแบบเออมี character มี detail ให้การใช้งานเนี่ย ออกมาได้ดีมากๆ ซึ่งเดี๋ยวเราไปนั่งข้างหลังกันต่อดีกว่าไหม
ไป
ก็ถือว่าความกว้างใหญ่เนี่ยยังดีมาก น่าจะดีที่สุดใน segment นี้แล้วนะ ถ้าเทียบกับ Mazda สาม Altis อ่ะ
ใช่
คือกลบ Mazda สามไปเลย knee room เหลือเฟือเหลือเยอะมากๆฮะสูง
เหลือเฟือ
ร้อยเจ็ดสิบแปด บิว ร้อยแปดสิบสาม
อืม
ทั้งสองคนในตำแหน่งที่เบาะนั่งขับเนี่ย เหลือ knee room แบบเยอะมากๆ แถมยังสอดเท้ายืดขาไปด้านหน้า ยืดขาไปใต้เบาะได้ด้วย
ได้นิดหน่อย
และถ้าเกิดว่าคนที่อาจจะสูงไม่เท่าเราอย่างเงี้ยอาจจะนั่งไขว่ห้างเลยก็ได้นะ เป็นไปได้เป็นไปได้เหมือนกันนะคือคือพื้นที่เนี่ยมันดีขนาดนั้นเลย
ใช่ใช่ เป็นไปได้เป็นไปได้ ใช่
อีกเรื่องหนึ่งที่ขอชมก็คือเรื่องหน้าต่างที่อย่างที่บิวบอกด้านนอกว่ามันมีการลดเส้น character ลงมาใช่ไหมเออทำให้หน้าต่างเนี่ยมันใหญ่ขึ้นก็ลองนั่งโดยสารด้านหลังโดยตัวเองแล้วก็ก็ถือว่ามองออกไปก็แบบเออสบายดีเพลินๆ
อืมมีกระจกเสาซีด้วย
เออไม่ไม่ ใช่มีกระจกเสาซีด้วยไม่แคบไม่ตันสบายมากๆแน่นอน แต่ที่จะไม่สบายเลยเนี่ยก็เป็นประเด็นที่ถามกันในอินเทอร์เน็ตมากมายว่าทำไมถึงไม่มีแอร์หลัง ทั้งทั้งที่อย่างน้อยคือคุณมีสายชาร์จ ยู เอส บี มาให้สองช่องแล้วใช่ไหม
อืม
น่าจะน่าจะทำให้ข้างหลังเนี่ย full option ไปเลย
full option
เออเขาบอกว่าถ้าเกิดแอร์หลังเนี่ยไม่ได้ช่วยยอดขายเขาประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาเขาขอไม่ใส่มาแล้วกัน ซึ่งมันก็ตอนนี้เนี่ยเขากำลังวัดใจกับลูกค้าครับเขากำลังวัดใจคุณอยู่ครับ ถ้าเกิดว่าในขณะที่เขาไม่มีแอร์หลังเนี่ยยังเขายังขายได้เขาก็ขายต่อไป คือต้องถามตัวเองว่าไหวไหม แต่ตลาดเนี่ยมันไปแล้วครับ
ตลาดไปแล้วตลาดเขื่อนแตกแล้ว
ตลาดมันไปแล้วเออเขื่อนเขาแตกไปแล้วอ่ะก็เออก็ก็ช่วยไม่ได้แล้วกันคือลูกค้า <laughs> เขาก็วัดใจลูกค้าลูกค้าก็วัดใจกันเอง
อืม
ใครไหวก็ซื้อใครไม่ไหวก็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 รอต่อไปลองรอดูแล้วกัน
อืม แต่มองอีกมุมหนึ่งนะ Civic Gen เนี้ย ทุกรุ่น ทุกรุ่นย่อยได้ Honda Sensing ครบทุกอัน
ใช่
มูลค่าตัวนั้นแพงกว่าแอร์หลังแน่นอน
เรื่องเครื่องเสียงเนี่ยก็ถือว่าดีขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้ว คือสู้ Bose Mazda ไม่ได้แต่คือจากที่มันเคยเป็นเครื่องเสียงของโน้ตบุ๊กถูกๆอ่ะมันกลายเป็นเอออย่างน้อยเป็นเครื่องเสียงที่ดูมีแบบเออน่าใช้ไม่มีที่ให้ติอะไรแต่ว่าก็ไม่ได้พิเศษอะไรเหมือนกัน
สำหรับภายในของ All New Civic มันคือการยกระดับมาตรฐานภายในของ Civic ใหม่ทั้งหมด มันคือการอัปเกรดทุกอย่างให้พรีเมียมขึ้น ใช้สะดวกขึ้น ใช้ดีขึ้น และทันสมัยมากขึ้น และเดี๋ยวผมจะให้บิวพาคุณไปชมงานวิศวกรรมของ Honda ครับ
เช่นเคยครับ เราอยู่กับ Honda เอ ที ก็ถ้าเกิดคุณกำลังเล็ง Civic Turbo ตัวใหม่อยู่เนี่ย ลองเข้ามาแวะดูที่นี่ได้ครับ รับรองว่าส่วนลดโหดแน่นอน ก็วันนี้เราอยู่กับตัว Civic Gen ใหม่ Gen สิบเอ็ด นะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของช่วงล่างเนี่ย มันมีการพัฒนาและปรับปรุงในเรื่องของเครื่องยนต์ อยู่เยอะพอสมควร และผมก็อยากจะ showcase การเปลี่ยนแปลงเหล่านั้น เริ่มแรกเลยเนี่ย เครื่องยนต์ได้รับการอัปเดตพลังถึง ห้า แรงม้าจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ในตัว gen ที่แล้ว ตอนนี้มาเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ ก็ ตัวแรงม้าที่เพิ่มขึ้นเนี่ย น่าจะมาจากตัวเทอร์โบที่มีการปรับปรุงเดิมเนี่ย ไอ ดี เนี่ยเข้าด้านข้างเทอร์โบ ตอนนี้ Honda ได้ปรับการ mount ให้มันเฉียงนิดนึง แล้วไอตัว ไอ ดี เนี่ยจะเข้าอีกฝั่งเข้าแบบทะแยงทะแยง แล้วก็ส่วนของใบพัดอะไรต่างๆเนี่ย Honda ก็ได้มีการ optimize ไอตัวใบพัดที่อยู่ในเทอร์โบทำให้มันมีอากาศเนี่ย flow ดีขึ้น แล้วก็การเปลี่ยนแปลงหลักๆ อีกอย่างหนึ่งเลยในเครื่องยนต์ของ Civic Turbo ตัวนี้นั่นก็คือตัวของ exhaust นะครับ ตัวท่อไอเสีย Honda ได้มีการปรับใช้วาล์วแลบมากขึ้นเพื่อ ทำ exhaust scavenging ก็คือ ไอเสียที่อยู่ในลูกสูบเนี่ยมันจะถูกดันออก และในขณะที่มันดันออกเนี่ยมันจะเปิดวาล์ว ไอ ดี ทำให้มันดูดอากาศ ไอ ดี เข้ามา ตรงนี้ช่วยลดในเรื่องของ Turbo lag เรายกรถขึ้นมาก็จะเห็นเลยว่าใต้ท้องรถ Civic Gen ใหม่เนี่ยก็ได้มีการทำให้มันเรียบพอสมควรเหมือนกัน มีการดูเรื่องของ Aerodynamic อยู่เยอะเหมือนกัน อย่างเช่นจุดนี้ที่เป็น Wind Deflector ที่เอาลมออกจากตัวล้อ แล้วก็ส่วนตรงนี้มีการเจาะรูเพื่อให้เป่าให้มันระบายความร้อนอ่ะตรงนี้ก็มีไอเสียอยู่ แต่ตรงนี้ขอติดนิดนึง เป็นแผ่นเหล็กที่ บางแล้วก็แอบคมเหมือนกันนะ แล้วก็ถ้าเกิดเรามาดูช่วงล่างหน้าของเจ้า Civic ใหม่เนี่ยก็ปกติทั่วไปปีกนกสองชั้น MacPherson strut เหล็กกันโคลงเนี่ยใหญ่พอสมควรเลย อันนี้ผมชอบ เบรกหน้าเป็น pot เดียวนะครับ คันนี้รถวิ่งมา สี่พัน ห้าพัน โล แล้วก็จุดที่สนิมมันเริ่มออกมาแล้วเนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะตามพวกจุดยึดต่างๆ พวกน็อต ถ้าเทียบกับรถญี่ปุ่นในเกรดเดียวกันเนี่ยอย่าง ซี เอช อาร์ อย่างเงี้ยมันไม่เยอะเท่านี้ แต่ Honda ก็บอกว่า เขาได้เปลี่ยน subframe หน้าของ Civic Gen เนี้ย Gen สิบเอ็ด เนี่ยเป็นอลูมิเนียมทั้งอันเลย ซึ่งอลูมิเนียมเนี่ยโอกาสขึ้นสนิมเนี่ยจะน้อยกว่า แล้วก็จะช่วยในเรื่องของน้ำหนักเบาด้วย เข้ามาดูด้านหลังของ Civic ใหม่ ก็จะเห็นว่ามีการพ่นพวกสเปรย์ซับเสียงเข้ามาตรงนี้ด้วย จุดแรกที่อยากให้สังเกตเลยก็คือ sway bar หลังเหล็กกันโคลงหลังเนี่ยจะมีขนาดเล็กกว่าอันหน้าเยอะ ถ้าเกิดคุณเป็นพวกสายซิ่งเนี่ยผมแนะนำให้ไปเปลี่ยนอันเป็นอันใหญ่ขึ้น ของอันหน้ามีจุดน่าสนใจอย่างหนึ่งตัว sway bar หลังเนี่ยเขาจะยึดเข้ากับปีกนกล่างเลย อันนี้น่าสนใจมาก ๆ ผมไม่เคยเห็นนะ ตัวพวก control arm ต่าง ๆ เนี่ยก็เป็นวัสดุเหล็กทั่วไป คือในรถราคา range ประมาณนี้คุณคุณคุณอย่าหวังว่าคุณจะได้อลูมิเนียมน้ำหนักเบาอะไรพวกนี้คุณต้องไปเปลี่ยนเอาเองนะครับ ก็ช่วงล่างของ Honda เนี่ยเขาก็มีการปรับจูนในเรื่องของพวกจุด bushing ต่างๆเนี่ยมีการใช้วัสดุที่มีความนิ่มขึ้นสำหรับคนที่อยากเอาไปแต่งขับให้มันสนุกขึ้นก็แนะนำ sway bar หลังใหม่นะให้มันใหญ่ขึ้นแข็งขึ้น แล้วก็พวก strut ปรับเกลียวที่คุณสามารถตั้งค่าได้ ก็ตรงนี้จะช่วยลด แล้วก็สามารถช่วยพวกควบคุมในการพวก control อ่า control ในเรื่องของพวก body roll ได้มากขึ้นเข้าไปอีก
ผมว่าตอนนี้ Honda Civic ใหม่ คือบรรทัดฐานใหม่ของ segment นี้ คุณได้เครื่องยนต์ที่แรงและประหยัดน้ำมัน คุณได้การขับขี่ที่สนุกสนานเกาะถนนพอตัว และที่สำคัญยังนิ่มสบาย แถมคุณยังได้ห้องโดยสารที่หรูขึ้น ทันสมัยขึ้น และกว้างใหญ่ขึ้นจริง ๆ และในตอนนี้ระบบ Active Radar ต่างๆ ก็ไม่ได้ถูกล็อกไว้ให้เพียงแค่ตัวท็อปแล้ว มันจะมีแค่พวกเรื่องจุกๆ จิกๆ เล็ก ๆ น้อยๆ ที่ Honda เนี่ย คิดว่าคุณทนใช้กันได้สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ